สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รั้วโรงเรียนวัดบางพูดในนนทวิทยา ทุกคนพร้อมที่จะรู้จักกับพวกเราหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลย โรงเรียนวัดบางพูดในนนทวิทยา ตั้งอยู่ที่ ตำบลปากเกร็ด อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษานนทบุรีเขตสอง บริหารงานโดยนางสุธาสินีเมืองจันทร์ ผู้อำนวยการโรงเรียน พร้อมด้วยนางสาวปทิตตานาตโนด รองผู้อำนวยการโรงเรียน
โรงเรียนวัดบางพูดในนนทวิทยา จัดการเรียนการสอนตามหลักสูตรแกนกลาง มีห้องเรียนและเทคโนโลยีที่พร้อมต่อการเรียนรู้ พร้อมทั้งยังมีห้องปฏิบัติการต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น
ด้านเทคโนโลยี เรามีห้องปฏิบัติการคอมพิวเตอร์ ที่มีเครื่องคอมพิวเตอร์พร้อมต่อการใช้งาน
โรงเรียนเรามีห้องวิทยาศาสตร์ และอุปกรณ์การทดลองมากมาย พร้อมให้เด็กๆได้เรียนรู้
ห้องสมุดเรามีหนังสือหลายพันเล่มที่พร้อมให้บริการ โรงเรียนเรามีแหล่งเรียนรู้หลายจุดที่พร้อมให้ทุกคนได้มาเรียนรู้
รางวัลที่เราภาคภูมิใจตั้งแต่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จนถึงปัจจุบัน รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับประเทศ การแข่งขันกีฬาจาร่อนอัลติเมทเยาวชนชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับจังหวัด การแข่งขันตอบปัญหาสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ครั้งที่ ยี่สิบหก ระดับชั้นประถมศึกษาตอนปลาย รางวัลชนะเลิศระดับภาค การแข่งขันตอบปัญหาสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ครั้งที่ ยี่สิบหก ระดับชั้นประถมศึกษาตอนปลาย
รางวัลเหรียญทองอันดับที่หนึ่ง การแข่งขันการทำหนังสือเล่มเล็ก ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ถึงหก รางวัลเหรียญทองอันดับที่หนึ่ง การแข่งขันนาฏศิลป์ไทยสร้างสรรค์ รางวัลชนะเลิศระดับภาคคณะสงฆ์ภาคหนึ่ง การแข่งขันสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัย ทำนองสรภัญญะ ประเภททีมชายล้วน ห้า คน รางวัลชมเชยระดับประเทศ การแข่งขันสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัย ทำนองสรภัญญะ ประเภททีมชายล้วน ห้า คน รางวัลระดับสามดาว เขตตรวจราชการที่หนึ่ง โครงการโรงเรียนคุณธรรม สพฐ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง การประกวดคลิปภาพยนตร์สั้น ครอบครัวคุณธรรม รางวัลระดับดีเด่น ผลงานการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ตามแนวทางสเต็มศึกษา ด้วยโมเดลเศรษฐกิจ บี ซี จี รางวัลชนะเลิศอันดับหนึ่งระดับประเทศ การแข่งขันกีฬาจาร่อนเยาวชนชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย
และนี่คือรางวัลบางส่วนของพวกเรา ทั้งหมดนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าไม่มีท่านเหล่านี้ ขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการสุธาสินีเมืองจันทร์
รองผู้อำนวยการปชิตา นายตโนด คณะครูโรงเรียนวัดบางผู้ในนนทาวิทยา คณะกรรมการสถานศึกษา และผู้ปกครองทุกท่านที่ให้การสนับสนุนเสมอมาค่ะ